พระนอนคู่บ้านวัตถุโบราณคู่เมือง ผลไม้หลือเลื่อง ชื่อเมือง นามพระยา อำเภอratsadaเดิมเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของอำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศแบ่งเขตท้องที่ห้าตำบล คือตำบลควนเมา ตำบลคลองปาง ตำบลหนองบัว ตำบลหนองปลือ และตำบลเขาไพร จัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอโดยเรียกชื่อว่ากิ่งอำเภอratsadaเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอratsadaเมื่อวันที่ห้าธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ทั้งนี้นามว่าratsadaตั้งขึ้นเพื่อเป็นสื่อรำลึกถึงคุณงามความดีแด่พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี หรือเป็นที่รู้จักกันในนามคอซิมบี้ณระนอง อดีตเจ้าเมืองตรัง ผู้ซึ่งได้สร้างความเจริญรุ่งเรืองไว้กับจังหวัดตรังเป็นอย่างยิ่ง อำเภอratsadaมีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ไร่ หรือ สองร้อยสามสิบจุดสอง ตารางกิโลเมตร มีอาณาเขตดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอratsadaมีประชากรทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบหก คน แบ่งเป็นเพศชายจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด คน เป็นเพศหญิงจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ประกอบอาชีพหลักคือเกษตรกรรม รองลงมาคือการค้าขาย การปกครองส่วนภูมิภาค อำเภอratsadaแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น ห้า ตำบล ห้าสิบ หมู่บ้าน มีข้อมูลท้องถิ่นที่สำคัญดังนี้ สถานศึกษา ยี่สิบหก แห่ง วัด สิบห้า วัด โรงพยาบาลประจำตำบล หก โรง องค์การบริหารส่วนตำบล ห้า แห่ง เทศบาล หนึ่ง แห่ง โรงพยาบาลประจำอำเภอ หนึ่ง โรง ร้านทอง สิบสาม ร้าน โรงแรม สี่ โรง ธนาคาร สาม ธนาคาร สถานที่รับซื้อน้ำยาง เจ็ด แห่ง ในส่วนของสถานีตำรวจภูธรratsadaมีสถานภาพกำลังพลอัตรากำลังอนุญาต หนึ่งร้อยสิบ นาย แบ่งเป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตร ยี่สิบสาม นาย ตำรวจชั้นประทวน แปดสิบเจ็ด นาย ปัจจุบันมีอัตรากำลังจริง เจ็ดสิบสี่ นาย ประกอบด้วย ตำรวจชั้นสัญญาบัตร สิบแปด นาย ตำรวจชั้นประทวน ห้าสิบหก นาย เฉลี่ยตำรวจหนึ่งนายต่อประชากรประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบหก คน ปัจจุบันสถานีตำรวจภูธรratsadaมีพันตำรวจเอกปรีดีนาคช่วยดำรงตำแหน่งเป็นผู้กำกับการหัวหน้าสถานี มีพันตำรวจโทสันนุ่นเศษเป็นรองผู้กำกับการฝ่ายป้องกันปราบปราม มีพันตำรวจโทมนัสชัยพันธ์เป็นรองผู้กำกับการฝ่ายสอบสวน และมีพันตำรวจโทพรเทพจินดารักษ์เป็นรองผู้กำกับการฝ่ายสืบสวน สถานีตำรวจภูธรratsadaมียานพาหนะไว้อำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานดังนี้ มีรถยนต์ หก คัน รถยนต์ตู้ หนึ่ง คัน รถจักรยานยนต์ ยี่สิบสาม คัน มีอาวุธปืนยุทโธปกรณ์ดังนี้ คืออาวุธปืนยาว ยี่สิบเอ็ด กระบอก อาวุธปืนพกสั้น สามสิบสี่ กระบอก
จะเหมือนดังลมเป่า ยามหนาวจะเหมือนดังผ้าห่ม
เพื่อการดูแลความสงบเรียบร้อยให้ครอบคลุมพื้นที่อย่างทั่วถึง เพื่อให้เกิดความรวดเร็วฉับไวในการให้บริการกับประชาชน สถานีตำรวจภูธรratsadaจึงได้จัดสร้างที่พักสายตรวจตำบลไว้จำนวน ห้า แห่ง
เป็นห่วงของใครจะมา
การปฏิบัติราชการตามนโยบาย ห้า ด้าน สถานีตำรวจภูธรratsadaดำเนินการดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การบริการทั่วไปได้พัฒนาปรับปรุงจัดภูมิทัศน์บริเวณสถานีให้สะอาดเรียบร้อยเป็นระบบพร้อมให้บริการกับประชาชนเสมอ เช่น ที่จอดรถเพียงพอ ห้องน้ำสะอาด มีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์คอยต้อนรับแนะนำเป็นต้น ด้านที่สอง การอำนวยความยุติธรรมทางอาญาได้จัดพนักงานสอบสวน เวรประจำวัน เจ้าหน้าที่คดีไว้พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้านที่สาม การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ได้มีการตรวจความพร้อมของบุคลากร ยานพาหนะ และอุปกรณ์ทุกครั้งก่อนออกปฏิบัติงาน มีการตั้งด่านความมั่นคงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้านที่สี่การควบคุมและการจัดการจราจรได้มีการจัดชุดจราจรปฏิบัติหน้าที่ในจุดที่มีการจราจรแน่นหนาบริเวณทางร่วมทางแยกบริเวณตลาดนัดและบริเวณหน้าโรงเรียน
ทั้งวิญญาณกายใจยอมให้ยอมพลี
ด้านที่ห้าการบริหารและพัฒนาบุคลากรได้จัดให้มีโครงการอาหารกลางวันสำหรับข้าราชการตำรวจทุกวันทำการ ได้มีร้านตัดผมประจำสถานีไว้คอยให้บริการ หัวหน้าสถานีได้พบปะพูดคุยสอบถามปัญหาให้คำแนะนำตลอดถึงร่วมกิจกรรมส่วนตัวอื่นๆอันสมควรกับผู้ใต้บังคับบัญชาเสมอ จะได้มีการลงแถวฝึกประจำสัปดาห์เพื่อทบทวนระเบียบปฏิบัติเพื่อฝึกฝนให้ร่างกายมีความพร้อมและมีทักษะในการใช้อุปกรณ์ในการปฏิบัติงานทางสถานีได้มีบ้านพักเดี่ยวจำนวนสามหลังบ้านพักอาคารแถวสี่สิบหลังรวมสี่สิบสามหลังไว้สำหรับเป็นที่อยู่อาศัยให้กับข้าราชการตำรวจ
ยามหนาวจะเหมือนดังผ้าห่ม ยามทุกข์
แนวทางการยกระดับบริการประชาชนบนสถานีมีการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีคือบริการประชาชนอย่างเป็นมิตรเน้นบริการแบบ One Stop Service ข้าราชการตำรวจแต่งกายและตัดทรงผมตามหลักเกณฑ์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนด
ยามทุกข์ยอมทนยิ้มสู้คืนคม ยอม
สำหรับโครงการ Stop Walk and Talk ได้ดำเนินการดังนี้คือทั้งระดับผู้บังคับบัญชาตำรวจชุดชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ตลอดถึงสายตรวจต่างๆได้ลงพื้นที่ออกเยี่ยมเยียนประชาชนอย่างครอบคลุมพื้นที่ทุกวัน
กำลัง มาจากทุกนานาเพื่อประชา ชาวไทยนอนหลับฝันดี
ทั้งนี้สถานีตำรวจภูธรratsadaได้ยึดกรอบการปฏิบัติงานตามนโยบายทั้งสี่ประการของพลตำรวจโทรณสินภู่สาระ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ค่านิยมวัฒนธรรมองค์กรผลสัมฤทธิ์หน่วยงานและพันธกิจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยสนองรับนโยบายการบริหารราชการทั้งหกประการและวิสัยทัศน์ของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มีอยู่ว่าเป็นหลักประกันความยุติธรรมและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่มีมาตรฐานสากล
ของตำรวจไทย